นาฬิกาเรือนเก่า เวลาไม่เดินแล้ว
เย้
นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของหนังกันดีกว่า
อ่า ครับผม
ครับผม
นะครับรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนครับ
อ่าใครดูแล้วบ้าง
โอ้สวยเลยยังเลยครับ
ยังไม่ได้ไปดูผม พี่ผมนอนโรงพยาบาลผมจะไปดูยังไง
<laughs> เอาอย่างนี้
ช่วงนี้ผมก็ทำงานจะไปว่างอะไรอย่างคุณล่ะคุณพล
เอ อ
ผมก็ต้องหาเวลาไปดูหนังดีๆแบบนี้สิครับ
กับครอบครัวใช่
อ๋อครับ
กับคุณ
ไหมฮะ
นี่ครับ
แม่แล้วก็ภรรยาด้วย
ครับผม
ครับแล้วเป็นไงบ้างครับที่ดูมา
คือโอ้โหตอนนี้คือเท่าที่รู้นี่คือ น่าจะเฉียดน่าจะใกล้ร้อยล้านละเจ็ดสิบล้านเนี่ยมีแน่นอนนะ
เขา พุ่งไปยันแบบสองหมื่นล้านแน่นอนครับคุณพล
มันก็เยอะไปคุณยักษ์
แหมหนังไทยดีๆก็
บ้าเหรอ
ดูเยอะไปนิด
น่าจะได้
อ่า
นึงนะฮะ
รายได้
นะร้อย
ครับ
เยอะๆเนาะ
ล้านนี่เป็นไปได้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมว่าแต่ละตอนเนี่ยเป็นยัง
ครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอายังไม่ได้ดู
ไงนะครับ
เรากันตอนจบทีเดียว
ขอแบบ ขอแบบ
<laughs> หยุดหยุดเลย
ขอ ไม่เอาขอแบบเอาช็อตที่ประทับใจเออประทับใจครับ
ชอบประทับใจคือ แต่ละเรื่องมีซีนประทับใจของมันอยู่แล้วอย่างเรื่องของคำพูดที่เกิดขึ้นอย่างจากตัวละครเงี้ยแต่ผมชอบตอนที่ชอบที่สุดก็คือตอนที่เป็นคริสกับเอ่อ
ครับ
พระเอกอีกคนหนึ่งอ่ะ
ซันนี่
อ่ะ
อ่า
พี่ซันนี่ชอบชอบสองคนนี้มากเพราะว่าคือเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเราเพิ่งผ่านวัยประมาณ
ครับ ครับผม
อยู่ในช่วงวัยเรา
นี้มาเออ
ครับ
ผ่านไปแล้วเหรอพี่
ผ่านไปแล้วครับคุณรุต
ผมยังผมยังผมก็ผมว่าคุณในยัง
<laughs> โอเค โอเคโอเคครับ
พี่ครับเรา เดี๋ยวอ่าอ่ายังไงต่อครับ
<laughs>
นี่เป็นเพื่อนกันเลยกันเลยจบได้
เออนะฮะ
ครับผม
ถ้าเป็น วี เจ ซี คนอื่นผมก็ไม่สามารถทำอะไรอย่างนี้ได้ครับ
อ่าเป็นรุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่
ครับ
ครับยะครับ
รักกันครับอ่าต่อไป
อ่ะก็คือด้วยความที่มันใกล้ใกล้วัยเรา
ครับ
ครับผม
แล้วแล้วเรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะอย่าง อย่างตอนที่ช็อตช็อตที่มันเจ๋งๆคือช็อตที่พระเอกอะอยู่ในน้ำพระเอกอะเป็นเป็นนักที่เขาต้องดูแลเรื่องปลาเหมือนเป็น เหมือน Water World อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เป็นหมอเป็นหมอ
เออ
อ๋อพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างนี้
เออแล้วห้องให้อาหารปลามีพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นางเอกก็มามาคุยด้วยอะไรเงี้ยผมว่าซีนเนี้ยมันเป็นซีนที่ทำให้ผมแบบ เออได้อารมณ์กับอีกอันนึงที่เขาซ้อมบทกันเขาเขาเขาเป็นในตัวที่เขาแสดงเขาเป็นดาราทั้งคู่
ครับ
อืม
เป็นนักแสดงที่ประสบความสำเร็จไปแล้วแล้วมันก็เฟดไป
ครับ
แล้วเขากำลังจะกลับมาเล่นแต่ว่าพระเอกไม่อยาก
ครับ
อืม
นะครับพอพระเอกไม่อยากปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยนางเอกก็ยังตื้อ
อ๋อ นี่พี่เล่าเล่ายาวมากเลยพี่เอ้ยอย่างนี้
เอา เอาให้จบเอาให้จบอ่ะ
ไปไปอย่างนี้ดีกว่า
เล่าไปเลย
ไป
และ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 ตอน
ผม ผมว่า ผมว่า
นี่ประมาณนี้
ผมว่าไปดูเองดีกว่า
ครับ
เออไปดูเอง
โอ้ จะได้ถึงร้อยล้านไงนะครับเอางี้ดีกว่านะครับเรามีเพลงประกอบหนังเรื่องนี้
อ่า อ่าเพลงใหม่
นะครับชื่อเพลงว่ากลับมารักกันได้ไหมนะครับของมีนโซเมต
ครับ กลับมารักกันอีกได้ไหมอ่า
ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
อ่าไปชมกันก่อนครับผม
นะครับ